หญิงเปรตณวัดป่าช้าบ้านหัวดง ในสมัยหนึ่ง หลวงปู่จันทาถาวโรได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าช้าบ้านหัวดง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม กับพระอาจารย์อ่ำธรรมกาโม ที่นั่นเป็นป่าช้าเก่าแก่ตั้งแต่สมัยเริ่มตั้งจังหวัดนครพนม เมื่อไปอยู่แล้วก็ตั้งใจทำความเพียร เพราะเราจากครูบาอาจารย์มาแล้วจะประมาทไม่ได้ ในพรรษานั้นก็ตั้งใจไม่นอนตลอดไตรมาส3 เดือน ทำความเพียรอยู่ใน3 อริยบถ คือ เดิน ยืน นั่งเท่านั้น ทำอยู่อย่างนั้นไม่ลดละ ไม่หวั่นไหวต่อชีวิตสังขาร เพราะหวั่นไหวแล้วก็ไม่ได้ตามใจหมายทั้งนั้น ทำคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้นในตนเสียดีกว่า วันหนึ่ง เดินจงกรมถึง3 ทุ่ม แล้วก็ยืน ยืนก็กำหนดลมหายใจเข้าว่าพุทธ ออกว่าโธ อยู่กับอานาปานสติกรรมฐาน ไม่ลดละ ไม่นานจิตก็วางพุทโธ จิตก็รวมพลึบ เกิดแสงสว่างกระจ่างแจ้งในท่ายืนนั้น ไม่นานก็มีกลิ่นเหม็นลอยมา กลิ่นอะไรหนอ เขาฝังศพไม่ลึก แล้วหมาไปคุ้ยกินหรือเปล่า หรือว่ากลิ่นอะไร ไม่นานก็ปรากฏเป็นหญิงเปรต3 ตน ร่างกายใหญ่โต ตัดผมสั้น ทรงดอกกระทุ่ม เหมือนคนโบราณในภาคอีสาน ไม่มีผ้าผ่อนปกปิดร่างกาย มายืนอยู่ตรงหน้า ห่างประมาณ2 วาเท่านั้น มีหนอนตัวดำๆใหญ่ๆ ขนาดเท่านิ้วมือ เจาะชัยของลับเต็มไปหมด แทงงัด แทงงัด บิดซ้ายบิดขวา เจ็บปวดรวดร้าว มีน้ำเน่าไหลโสมกาย โสมขา โสมก้น ทรงกลิ่นเหม็น ไม่นานก็เอาของลับไปถูไถกับเครือไม้ กิ่งไม้ ต้นไม้ หนอนหลุดออกมา แล้วก็ไต่เข้าไปอีก กำหนดถามไปว่า ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เปรต3 ตนก็ได้ตอบว่า
ท่านพระอาจารย์ ตั้งแต่เริ่มจังหวัดนครพนม พวกข้าพเจ้าทั้งสามคนนี้ เล่นชู้ นอกใจผัว ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทำให้ผัวคับแค้นอัดอั้นตันใจ ได้ไม่พอกินไม่อิ่มเป็นคนมากๆขี้โลภในกิเลสกาม นั่นแหละ พระเทศให้ฟังว่า กาเมสุมิจฉาจารนั้นไม่ให้ทำ เป็นบาปชั่วช้าลามกก็เฉย ไม่เชื่อฟัง เอาแต่สนุกสนานในการคบชู้สู่ชาย ไม่เลือกทั้งฆราวาสทั้งพระ เอาหมดทั้งนั้น เมื่อตายไปแล้วจึงมาเกิดเป็นเปรต มีหนอนเจาะของลับอยู่ในป่าช้านี่แหละท่านพระอาจารย์
ได้ทราบดังนั้นจึงถามว่าจะพ้นจากเวรกรรมได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทำอย่างไรจึงจะพ้นจากเวรกรรม ก็ไม่รู้อีก จึงได้กำหนดถามพระธรรมในตัวเองว่า หญิงเปรตสามตนนี้เป็นญาติของเราบ้างไหมหนอ ภูมิรู้ก็ผุดขึ้นมาในใจว่า เป็นญาติกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว ครั้นเมื่อเราตกทุกข์ได้ยากเขาก็ช่วยเหลือสงเคราะห์ด้วยปัจจัยสี่ เมื่อเขาตกทุกข์ได้ยากเราก็ช่วยเหลือสงเคราะห์ ต่างคนก็ต่างสงเคราะห์กันมาอย่างนี้ มาชาตินี้ภพนี้ต่างคนต่างทำกรรมไม่เหมือนกัน ต่างคนก็ต่างไปคนละภพ แต่กรรมเก่าที่เคยสงเคราะห์กันมา ก็ดลบันดาลให้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ ฉะนั้นจงช่วยเหลือสงเคราะห์เขาเสีย จากนั้นก็พูดกับหญิงเปรตนั้นว่า โยมทั้งสามกับอาตมานี้ เคยเป็นญาติกันมาแต่ปางก่อนโน้นหลายภพหลายชาติแล้ว ต่างคนต่างทำกรรมไม่ดี มาชาตินี้เปลี่ยนแปลงภพชาติไปเป็นอย่างนี้ แต่กรรมเก่าก็ส่งผลให้มาสงเคราะห์ อาตมาจะสงเคราะห์ให้เอาไหม หญิงเปรตเหล่านั้นก็ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเอา เมตตาสงเคราะห์บ้างเถิดพระคุณเจ้า เป็นเปรตทุกข์ยากทรมานมานานแสนนาน ตั้งแต่เริ่มตั้งจังหวัดนครพนมแล้วแหละท่าน ได้ยินดังนั้นจึงบอกให้เขาว่านั่งลง เจ็บปวดก็ทนเอาเพราะตนเองทำไว้ ทำอย่างไรก็ให้ผลอย่างนั้น นั่นแหละ อัตนาวกตังปาปัง อัตนาสังกิสิสติ อัตนาอกตังปาปัง อัตนานะวิสุทชติ ทำบาปเองย่อมเศร้าหมองเอง ไม่ทำบาปเองย่อมหมดจดเอง ความหมดจดและความเศร้าหมองเป็นของตน คนอื่นยังคนอื่นให้หมดจดและเศร้าหมองหาได้ไม่ ฉะนั้นบุญก็ดี บาปก็ดี ตนของตนเองหรอก เป็นผู้กระทำสะสมไว้ และให้ผลเป็นทุกข์แน่นอน พวกเขาก็นั่งลงกราบไหว้ เสร็จแล้วก็ให้เขารับพระไตรสรณคมและศีลห้า ทำทั้งสองรวมกันเข้าแล้วก็ได้ชื่อว่ามนุสธรรมโม จะได้ภพชาติกลับมาเป็นมนุษย์อีก ต่อจากนั้น ก็ได้ให้เขาเดินจงกรมบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาบุญ ยืนภาวนาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาบุญ ไตรสรณคมและศีลห้ากับการเดินจงกรมนั่งภาวนาเป็นการบำเพ็ญบุญเพื่อล้างบาป พวกท่านทำบาปใหญ่โตมโหฬารแล้วใครๆก็ไม่ต้องการทั้งนั้น ฝนตกก็หนาวลมพัดก็หนาวแดดออกก็ร้อนเป็นทุกข์ยากลำบากแสนกันดารนานแล้วนั่นแหละจะบอกให้ชาวบ้านหัวดงเขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เขา ก็เป็นญาติของเราของท่านเหมือนกัน พอรุ่งเช้าเสร็จจากการบิณฑบาตแล้วก็เล่าให้โยมฟังว่า เมื่อคืนได้พบหญิงเปรตสามตนมาหาไม่มีเสื้อผ้าใส่ มีแต่หนอนเจาะชอนชัยของลับ เจ็บปวดแสนทุกข์ยากทรมาน ดูแล้วน่าสังเวชสลดใจ พวกเขาเหล่านั้นก็เคยเป็นญาติพี่น้องกับพวกท่านมา ฉะนั้นจงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเสีย ชาวบ้านเขาก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แล้วเปรตเหล่านั้นก็มารับส่วนบุญ พอถึงวันพระ8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำ ก็ให้ชาวบ้านมารับเอาไตรสรณคมตามอย่างมนุษย์ นั่นแหละ เทศแนะนำพร่ำสอนเขาอยู่อย่างนั้น กรรมชั่วช้าลามกใครเล่าทำให้ เราเองหรอกเป็นผู้มักมากมักใหญ่ไฟสูงไม่ยอมทำความดีทำแต่ความชั่วใส่ตัวอยู่เป็นนิจ นี่แหละทำลงไปแล้วก็ให้ผลเป็นทุกข์อย่างนี้ ต่อจากนั้นบางคืนสงบสงัดก็ได้ยินเสียงร้องไห้อยู่กลางป่าช้า บางทีกลางวันสงบสงัดก็ได้ยิน
โอ้ยเจ็บเหลือเกิน เจ็บเด้ ปวดเด้ พ่อเอ้ย แม่เอ้ยเมื่อไรหนอจะพ้นจากเวรจากกรรม
ได้ยินแล้วน่าสงสารน่าสังเวชสลดใจ เวลาล่วงเลยไปถึงเดือนตุลาคม ขึ้น10 ค่ำไปยืนภาวนาอยู่กลางป่าช้า ไม่นานจิตใจก็สงบ เห็นหญิงเปรตสามตนนั้นมาหา ใส่เสื้อผ้าและมีผ้าเฉลียงบ่าเรียบร้อยดี เขาเข้ามากราบแล้วพูดว่า ท่านพระอาจารย์ พวกดิฉันพ้นบาปกรรมจากกำเนิดเป็นเปรตแล้วเพราะว่าท่านมาโปรด หนอนเจาะของลับนั้นตายหมดแล้วเพราะอำนาจของพระไตรสรณคมและศีลห้า สังหารล้างบาปเคราะห์เข็นเวรร้ายได้หมด และอำนาจที่ไปอนุโมทนากุศลกับญาติทั้งหลายที่อุทิศให้ รวมถึงท่านอาจารย์อุทิศให้นั่นแหละ ก็พ้นทุกข์จากกำเนิดเป็นเปรตได้ รวมทั้งที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมเอาพระไตรสรณคมและศีลห้าไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเดินจงกรมอย่างที่ท่านสอนนั่นแหละ บาปทั้งหลายก็หมดไปสิ้นไปไม่เหลือเศษอยู่ได้ เมื่อก่อนนี้ก็มีพระมาจำพรรษาอยู่ที่นี่เป็นร้อยๆก็ไม่มีใครโปรดได้ ไปหาแล้วก็เฉย ผลสุดท้ายเขย่าต้นไม้ถามก็วิ่งหนีขึ้นกุฏิไปเลย บางทีก็หันกลับมาด่าว่าและขว้างปาใส่อีก แต่สำหรับท่านอาจารย์มาหาแล้ว ก็คุยกันรู้เรื่องและโปรดสงเคราะห์ช่วยเหลือได้ ต่อแต่นี้ไป พวกดิฉันทั้งสาม จะขอลาไปเกิดอย่างเมืองมนุษย์ อาตมาจึงว่าพวกพระเหล่านั้นเขาไม่ใช่ญาติของโยมและก็ไม่เคยมีอุปการะคุณต่อกันมาอีกทั้งจิตใจของเขา ก็ไม่สงบลงสู่ภพเดียวกัน มันก็ไม่เห็นกันหรอก แต่อาตมากับพวกท่านเป็นญาติกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว กรรมเก่าจึงบันดาลให้มาโปรด และถ้าจะไปเกิดอย่างเมืองมนุษย์ก็ขอให้ไปเกิดที่จังหวัดสกลนครโน่นเพราะมีพระกรรมฐานมากมีหลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่กงมาจิระปุญโญ และอีกหลายองค์ หรือไม่ก็ไปที่จังหวัดอุดรธานีก็มีพระกรรมฐานมากเช่นกัน ขอให้ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆไปนะ อย่าได้ประมาทอำนาจของพุทโธธัมโมสังโฆ จะพาไปเกิดในตระกูลของนักปราชญ์ จะได้แนะนำพร่ำสอนแต่ในทางที่ดี ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วขอให้เข็ดหลาบและจดจำผลของความชั่วช้าลามก ที่ทำให้มาเกิดเป็นเปรตนี้ไว้ให้ดี อย่าดื้ออย่าด้านอย่าล่วงประเวณีเล่นชู้นอกใจผัวอีกนะ เขาก็ว่าเข็ดแล้วกลัวแล้วจะไม่ทำอีกต่อไป จากนั้นก็กราบลาแล้วก็ออกเดินทาง นั่นแหละในพระไตรปิฎกในมหาวิบากสูตรและพระมาลัยสูตรก็ว่าไว้อย่างนั้นว่า หญิงก็ดีชายก็ดีนอกใจสามีภรรยาตายแล้วไปตกมหาตาปณะนรก ถูกนายยมพบาลต้มด้วยน้ำร้อนสังหารด้วยหอกด้ามกล้าพระด้ามคมแสนปีผลจากนั้นเวรกรรมยังไม่สิ้นมาตกคูดนรก จมในหลุมมูลหลุมคูดท่วมศีรษะ มีหนอนเจาะชัยอยู่อย่างนั้นเป็นแสนแสนปี ผลจากนั้นมาตกสิมพรีนรก ถูกนายยมพบาลบังคับให้ปีนต้นงิ้วสูงใหญ่มีหนามยาว สัตว์นรกขึ้นไปแล้วก็ถูกหนามงิ้วทิ่มแทง บาดแผลตามเนื้อตามตัว และแขนขาเป็นทุกขเวทนาแสนสาหัส พอขึ้นไปถึงยอดก็ถูกแร้งกาปากเหล็กจิกหน้าตา ตกลงมาถูกหมาขย่ำฉีกเนื้อกินเป็นอาหาร เหลือจากนั้นหนอนก็เจาะชัยกินเป็นอาหาร ผลจากนั้นเวรกรรมยังไม่สิ้นไปเกิดเป็นเปรตผู้หญิงก็ไปเกิดเป็นเปรตของลับใหญ่เต็มหว่างขามีไฟไหม้เดินไปไหนมาไหนก็ลำบาก ผู้ชายก็ไปเกิดเป็นเปรตมีของลับใหญ่ มีไฟนรกเผาไหม้อยู่ปลายของลับนั้นเดินไปไหนมาไหนก็ลำบากทุกข์ยากแสนเข็ญ นั่นแหละบาปกรรมเวรเป็นอย่างนั้น ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายเป็นอยู่อย่างนั้นอีก500ชาติ ผลจากนั้นไป เกิดเป็นสุนัขทั้งตัวผู้ตัวเมียเป็นกามโรคเป็นทุกข์จนตาย ตายแล้วเกิดอีกเป็นอยู่อย่างนั้นอีก500ชาติ ผลจากนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ก็หน้าด้านเสพกามไม่เลือกเป็นกามโรคตายแล้วตายเล่าอีก500ชาติ พ้นจากนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาก็ตกทุกข์ยากลำบากนอกใจผัวนอกใจเมียเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นอีก500ชาติ นี่แหละนะโทษกรรมของกามคุณทั้งหลาย จากหนังสือธรรมะพเนจร เนื่องในงานถวายเพลิงสรีระสังขาร หลวงปู่จันทาถาวโร วัดป่าเขาน้อยตำบลวังทรายพูนอำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตร อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ไปให้คนอื่นได้รับฟังด้วยตามโอกาส กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และหากท่านมีคำแนะนำติเตือนหรือชื่นชมประการใด สามารถเขียนไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ขอขอบพระคุณมาก พุทธคุณชาแนล เรื่องเล่า บันทึก ลึกลับ เวรกรรม ธรรมะ